สวัสดีค่ะ ดิฉันชมบุญปิยภูเบศรค่ะ ซึ่งสินค้าของบริษัท Masterpiece ได้ตอบโจทย์ให้ดิฉันว่า อาการของโรคที่เป็นอยู่คือปวดข้อเข่า ซึ่งตัวเองได้ไปพบหมอที่ศิริราช แล้วคุณหมอบอกว่าเป็นตามอายุที่ของเราปวดข้อเข่า ซึ่งดิฉันก็ว่าโอเคค่ะหมอเป็นตามอายุน่ะ มันก็ถูกละ แต่มีวิธีการรักษาไหมเบื้องต้นทางการแพทย์ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่า หมอก็ให้แค่ยาคลายเส้น ยาแก้ปวด ยาแก้อักเสบเพื่อบรรเทาอาการปวด แต่เมื่อมีพี่คนหนึ่งได้มาแนะนำสินค้าของบริษัท Masterpiece ที่เรียกว่า OSTO คือเป็นการทานเพื่อเสริมข้อกระดูกให้เรา ซึ่งในนั้นมีคอลลาเจนผสมอยู่ ซึ่งไม่ไม่น่าเชื่อว่าสินค้าของบริษัท Masterpiece จะตอบโจทย์ของตัวเองได้มากถึงขนาดที่ว่าทานไปแค่เม็ดเดียว คืนเดียวค่ะ เห็นผลอาการที่เราปวดอยู่ในข้อกระดูก ถ้าคนที่เป็นเรื่องข้อกระดูกจะจะทราบถึงอาการลักษณะนี้ปวดมาก นอนนี้แทบจะร้องไห้ให้กับตัวเองว่าตื่นขึ้นมาฉันยังจะเดินได้อยู่หรือเปล่า สินค้าที่เรียกว่าออสโต้ซึ่งเป็นสินค้าตัวใหม่ซึ่งบริษัทเพิ่งผลิตในต้นปีนี้เอง ตอบโจทย์อย่างแรงและอย่างมากสำหรับคนสุขภาพไม่ดีนะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำว่าใครที่มีอาการปวดข้อเข่า มีอาการปวดกระดูก ปวดเส้นเอ็นหรือปวดกล้ามเนื้อลองทานออสโต้ดูค่ะ แล้วท่านจะเห็นผลว่าสินค้าตัวนี้ตอบโจทย์ของท่านได้มากมายมหาศาล ก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Masterpiece ผลิตสินค้าดีๆ มาให้กับคนไทยได้ใช้กันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ